ขอบคุณนะคะน้องแพนน้องแพนมากินมะละกอสุกเด้อ มะละกอสุกหวานหวานหวานเหมือนเจ้าบ้านนี่แหละน้องแพน <laughs> หวานเหมือนน้องพาเนาะเจ้าบ้านเลยนะน้องแพน มะละกอสุกพี่นาวให้กำลังใจนะคะน้องสมาร์ทบีเลิฟ37ขอบคุณค่ะในหัวก็หัวเราะโอ้ยแต่จีขำหมองใดนี่ในหัว ดีนะบ่มาครบแพ็คถ้ามาครบแพ็คนี่เจ้าบ้านอ่านผิดอ่านถูกตำหน้าตำหลังอีหลีเด้นี่ดีนะมาสองคนสามคน เจ้าบ้านบ่งงพี่นาวให้กำลังใจนะคะพี่ถีคนสุรินทร์ก็พี่น่านครับ น้องแพนก็น่ากินจังเลยค่ะมาน้องแพน มะละกอสุกหวานนะคะ ไอ้หวานหวานเพิ่นบอกว่าอยากให้ผ่านดอกหัวหน้าถ้าผ่านแล้วเพิ่นสิบ่อยากเว้านำเห็นช่องน้องวิบเป็นตัวอย่าง โอ้ยเจ้าก็ใส่ร้ายน้องเนาะไอ้หวานเนาะ คือบ่ว่าบ่ไปก็คือบ่ได้ว่าบ่ทักอ้ายจักเทื่อไปช่องใดเห็นชื่อใดก็ทักอ้ายตลอด หาใส่ร้ายน้องเด้อในหัวเจ้าเคลียร์เอาเด้อนี่เด้อ แม่ดอง เดี๋ยวบอกให้พี่สาวจัดการเลยเจ้าไอ้หวาน พี่นาวก็กดเลิฟแล้ววิบขอบคุณค่ะพี่นาวพี่นันก็คนดีแท็กดีแท็กสวัสดีครับ พี่วิถีก็มะนาวหวานครับ พี่ดีแท็กก็หัวเราะนะคะในหัวก็คนหวานสร้างว่า ขอโทษนะคะขอกินน้ำ เจ้าบ้านคอแห้งนะคะ <laughs> พี่นาวก็พี่หวานหวานไหว้ๆนะคะ น้องสามปียาวไปครับผมค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หวานบอกอีหลีหัวหน้า <laughs> เอามะม่วงแรดยังอยู่เหรอ มะม่วงแรดบวกหนึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณมะม่วงแรดนะคะ เมื่อคืนไปไม่เจอสงสัยนอนก่อนใช่ไหมมะม่วงแรด ในหัวก็หัวเราะนะคะ ไอ้มันหมอลาม ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ ไม่รู้ว่าช่องใครนะคะ เดี๋ยวขอไปสำรวจเบิ่งก็ได้เนาะ น้องสามปีให้กำลังใจนะคะ พี่นาวก็คุณแพนไว้ๆนะคะ น้องแพนก็พี่มนตรีจ้า น้องแพนก็พี่สามปีดีจ้า พี่ดีแท็กดีแท็กก็ลุงมนตรีไว้ๆนะคะ วิถีคนสุรินทร์ก็ bye bye ขอบคุณนะคะ น้องสามปีไอ้มันหมอลำสวัสดีครับ ไอ้หัวมนตรีก็น้องแพนสวัสดีค่ะไว้ๆนะครับ น้องแพนก็คุณมะนาวดีจ้า พี่นาวให้กำลังใจรัวๆขอบคุณนะคะแม่จ๋าก็น้องมะนาวหวาน พี่นาวให้กำลังใจนะคะ พี่น่านก็คุณมะม่วงแรดสวัสดีครับ น้องสามปีแม่จ๋าสวัสดีครับ น้องสามปีให้กำลังใจรัวๆนะคะ พี่นาวก็แม่จ๋าไหว้ๆค่ะ พี่นาวให้กำลังใจนะคะ น้องแพนก็พี่น่านจ้า พี่นาวให้กำลังใจนะคะแม่จ๋าก็น้องสามปีสวัสดีจ้า พี่น่านก็คุณแพน สวัสดีครับ น้องแพนก็ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ในหัวก็ให้กำลังใจจ้าแม่จ๋าก็พี่น่านจ้า ในหัวให้กำลังใจนะคะ พี่น่านก็น้องน้องแม่จ๋าโกโก้สวัสดีครับลินให้กำลังใจน้องแพนให้กำลังใจนะคะไอวานบอก เห็นบ่ล่ะหัวหน้าขามเม่นข่อยเสย เอา มันต้องขอโทษขออภัยเด้อคันขามเด้อเม่นมันค้างแหมแล้วก็ไปกดมันขอโทษขออภัยเด้อคันขามเม่นผู้ใดก็ได้ น้องแพนก็